รวยทำกินสัปดาห์นี้คุณผู้ชมอาจสงสัยนะครับว่าผมมายืนทำอะไรบนถนนสายเล็ก ๆ แห่งนี้ และข้างหลังผมก็คือป้ายสวนกายการเล็ก ๆ เช่นกันครับ แต่จะบอกให้นะครับว่าผาหลังประตูรั้วบานนี้มีความลับของเงินล้านซุกซ่อนอยู่ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ใจกลางอาณาจักรตะไคร้100 ไร่แล้วนะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่สวยงามเลยทีเดียวครับ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีผู้ชายที่ชื่อ พยนต์มูลเกิดครับ สวัสดีครับพี่พยนต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พี่พยนต์เล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นยังไงมายังไงถึงมีตะไคร้100 ไร่ขนาดนี้ฮะ
ครับก็เริ่มจากการที่เราอยากมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมเริ่มปลูกตะไคร้แค่4ไร่ในตอนแรกแล้วเราก็เริ่มทดลองปลูกเริ่มเก็บขายหาตลาดแล้วก็วางแผนการผลิตจนเรามีลูกค้าที่มีแหล่งขายที่แน่นอนเราก็ขยายพื้นที่ปลูกจากวันนั้นเนี่ยถึงวันนี้ก็ประมาณสัก10ปีได้ครับ
ครับ นะฮะ ทำไมถึงมาเลือกที่ตะไคร้
ครับเนื่องจากเราได้หาข้อมูลแล้วเรามองเห็นช่องทางทางการตลาดที่ตะไคร้เนี่ยมีผู้ส่งออกไปขายต่างประเทศค่อนข้างเยอะเราก็เลยมองว่าถ้าเราเป็นผู้ผลิตตะไคร้แล้วส่งขายให้เขาน่าจะทำกำไรให้เราได้ดีแล้วก็ประกอบกับตะไคร้เนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่าย
ฮะ ครับ
และที่สำคัญณเวลานั้นก็คือมันลงทุนน้อยครับ
อ๋อแล้วณวันนี้ผ่านมา10 กว่าปีพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่พี่พยนต์คิดนั้นถูกต้อง
ถูกต้องครับ
นะฮะตอนแรกเริ่มเนี่ยเริ่มต้นด้วย4 ไร่
ครับ
ไปไงมายังไงถึงขยายเป็น100 ไร่ได้ครับพี่
ครับเนื่องจาก4ไร่เนี่ยพอเราเริ่มทดลองปลูก4ไร่เราก็ลองผิดลองถูก
ครับ
ได้ผลผลิตดีบ้างไม่ดีบ้างจนวันหนึ่งเนี่ยเราเริ่มมีทักษะเริ่มมีความรู้ในการปลูกเราสามารถผลิตตะไคร้คุณภาพได้สเปคตามที่ลูกค้าต้องการพอได้สเปคเราเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น4ไร่มันไม่พอขายเราก็ต้องขยายพื้นที่จาก4ไร่เป็น20ไร่แล้วก็เมื่อสัก4ปีก่อนเนี่ยก็ได้มาเช่าที่แปลงนี้เป็น100ไร่ขยายพื้นที่ปลูกเป็น100ไร่ครับผม
ฮะ โอ้พี่พยนต์ครับที่บอกว่าการตลาดที่เขาต้องการเนี่ยมีที่ไหนบ้างต้องการเท่าไหร่แล้วราคาเป็นยังไงครับพี่
ครับตลาดของตะไคร้เนี่ยถ้าเราจะมองแยกชัดๆเลยก็คือตลาดภายในประเทศก็เช่นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองคนที่ผลิตพริกแกงหรือว่าโรงงานแปรรูปตะไคร้ต่างๆไม่ว่าจะทำเป็นชาตะไคร้หรือว่าเป็นลูกประคบเป็นสมุนไพรจากตะไคร้
โอ้โห
ครับกับตลาดส่งออกก็คือ โรงงานหรือว่าผู้ส่งออกที่ส่งตะไคร้สดเนี่ยไปขายยังต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าจีนหรือว่าประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยที่มีร้านอาหารไทยมีคนไทยหรือว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยที่ชอบประกอบอาหารไทยโดยมีตะไคร้เป็นส่วนประกอบครับ
ฮะ ครับคุณผู้ชมอยากทราบไหมครับว่า100 ไร่เนี่ยพี่พยนต์เขา สามารถผลิตได้วันละกี่กิโลกรัมครับ
เราผลิตประมาณวันละประมาณ 2,000 กิโลกรัมขึ้นไป
2,000 กิโลแล้วพอไหมครับพี่
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอ
เอาแล้วไม่เพียงพอแล้วพี่พยนต์แก้ปัญหายังไงฮะ
ครับ ก็เราก็ขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มในแปลงอื่นๆอีกรวมถึง รับลูกไร่ที่อยู่ใน area ใกล้เคียงแล้วก็ไปซื้อจากเขาเพื่อมา
อ๋อ
support ตลาดที่ ต้องการตะไคร้อาจจะไม่ต้องคุณภาพสูงมาก
ฮะ
เราก็ใช้ของลูกไร่ของเราครับผม
โอ้เรียกได้ว่าหนึ่งเนี่ยนอกจากจะตัดวงจรพ่อค้าคนกลางไปแล้ว
ครับ
ยังสร้างชุมชนยังสร้างเครือข่ายขึ้นมาอีกด้วย
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ปลูกตะไคร้ไปประมาณ6เดือนก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แบบนี้แหละฮะได้ตะไคร้หัวใหญ่ๆขาวๆอวบๆอย่างนี้แหละฮะแต่ว่ากว่าที่จะตัดได้สวยๆแบบนี้นะฮะไปดูวิธีการทำของมืออาชีพกันครับ พี่พยนต์โชว์เลยครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวตะไคร้นะครับ
โอ้โห ฮะ
เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องขุดมายกกออย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อยๆมาเลาะต้นออกมานะครับ เลาะต้นออกมาจากกอก็จะได้ต้นตะไคร้ออกมาลักษณะอย่างนี้ครับ
ฮะ
เราก็เอามาตัดแต่งตรงหัวเนี่ยให้มันสะอาดเอารากออกไปครับ
ฮะ ตัดให้น้อยที่สุดแล้วป่ะฮะเผื่อจะได้น้ำหนักดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องแล้วเราก็ลอกกาบที่ไม่ต้องการออกไปเราก็จะได้ ต้นตะไคร้ออกมาอย่างเงี้ยก็คือต้นตะไคร้ที่ หัวประมาณ 1.5 เซนความยาวไม่ต่ำกว่า
ครับ
8 นิ้ว
8 นิ้วโอ้โห
ถือเป็นตะไคร้ที่สวยต้นใหญ่ครับ
ฮะ ช่วงนี้อยากให้พี่พยนต์ฮะฝากเคล็ดลับทำรวยให้คุณผู้ชมหน่อยฮะ
ครับผม ครับก็เคล็ดลับในการทำรวยของเกี่ยวกับตัวตะไคร้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ คุณภาพของตะไคร้
ฮะ
ทำคุณภาพให้ได้ก็คือ 1.5 เซนยาว 8 นิ้วถ้าคุณทำคุณภาพได้ใครก็อยากซื้อคุณก็จะขายได้ง่ายรับรองว่าถ้าคุณทำคุณภาพได้คุณรวยแน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับพี่พยนต์
ขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับไม่สำคัญหรอกครับว่าเราจะทำอาชีพอะไรผู้ชายคนนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าวันหนึ่งเขาเลือกที่จะปลดล็อกเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์เงินเดือนณวันนี้เขาสวมบทเกษตรกรเต็มตัวครับและที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นเกษตรกรเงินล้านครับ
เรามองว่า เราเป็นเกษตรกรดีฝ่า
ครับ
เรามีความสุขกับตรงนี้เรา happy กับตรงนี้เราได้ช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรด้วยกันเรายินดี support คนที่เขาเป็นโรงงานเป็นผู้ส่งออกอยู่แล้วเขาเห็น ความมูลค่าของเราเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาก็ช่วย
ครับ
support เราเราก็เลยคิดว่าเราวางตัวเป็นแค่เกษตรกร
ครับ